คุณเคยรู้สึกไหมว่าหนังบางเรื่องแค่ได้ยินชื่อก็ขนลุก แต่คนทั้งโลกกลับแห่กันเข้าไปดูตั้งแต่วันแรกที่เข้าฉาย วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ 5 อันดับหนังที่ทำรายได้เปิดตัวสูงที่สุดตลอดกาล ไม่ใช่แค่น่ากลัว แต่คือหนังที่ทำให้เงินสะพัดและผู้ชมกรีดร้องตั้งแต่นาทีแรกที่เข้าโรงภาพยนตร์ บางเรื่องคือฝันร้ายในวัยเด็ก บางเรื่องคือความหลอนที่คุณหนีไม่พ้น และบางเรื่องอาจเป็นหนังที่คุณไม่กล้าดูคนเดียวจนถึงวันนี้ ถ้าพร้อมแล้ว ปิดไฟ ใส่หูฟัง และเตรียมใจไว้ให้ดี นี่คือ 5 อันดับหนังสยองขวัญที่ทำรายได้เปิดตัวสูงที่สุดตลอดกาล ถ้าคุณพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 5 Five Nights at Freddy's 5 คืนสยองที่ร้านเฟรดดี้ ทำเงินเปิดตัวทั่วโลกไป 130 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
It's too late. Abby, go!
ถ้าสถานที่ที่ควรจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆ กลับกลายเป็นฝันร้ายในยามค่ำคืน นี่คือหนึ่งในหนังสยองขวัญที่คนทั้งโลกแห่เข้าไปดูตั้งแต่วันแรก หนังจะเล่าเรื่องของไมค์ชายหนุ่มที่รับงานเป็นยามกลางคืนในร้านพิซซ่าร้าง ที่เต็มไปด้วยตุ๊กตาแอนิเมโทรนิกสุดสยองที่ถูกวิญญาณสิง กลางวันพวกมันอยู่นิ่ง แต่กลางคืนพวกมันเคลื่อนไหว และมนุษย์ไม่ใช่สิ่งที่พวกมันต้องการเห็น พวกมันจะไล่ฆ่าคนในตอนกลางคืน และไมค์ต้องหาทางเอาชีวิตรอด ความพีคของหนังเรื่องนี้คือ หนังทำรายได้เปิดตัวทั่วโลกสูงถึง 130 ล้านเหรียญดอลลาร์ ทั้งที่ใช้งบสร้างไปแค่ 20 ล้านเหรียญ และเหตุผลสำคัญที่หนังเรื่องนี้ทำเงินก็คือ หนังมันสร้างมาจากเกมสยองขวัญระดับตำนานที่มีแฟนคลับทั่วโลก อันดับที่ 4 The Nun ทำเงินเปิดตัวทั่วโลกไป 131 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
Sister, please. This way.
ถ้าความศรัทธาไม่สามารถปกป้องคุณได้ และปีศาจซ่อนตัวอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด นี่คือ The Nun หนังสยองขวัญที่ทำให้คนทั้งโลกไม่กล้ามองแม่ชีเหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องราวเกิดขึ้นที่โบสถ์แห่งหนึ่งในโรมาเนีย หลังจากแม่ชีคนหนึ่งเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา นักบวชและแม่ชีฝึกหัดถูกส่งไปสืบสวนปริศนาการตายครั้งนี้ แต่สิ่งที่พวกเขาพบไม่ใช่แค่ความลับของโบสถ์ แต่มันคือปีศาจร้ายในร่างแม่ชีวาลัก The Nun คือหนึ่งในหนังจากจักรวาล The Conjuring และมันเปิดตัวแรงแบบถล่มทลาย เฉพาะอเมริกาก็เปิดตัวไปมากกว่า 53 ล้านเหรียญแล้ว และทำรายได้เปิดตัวทั่วโลกพุ่งเกิน 131 ล้านเหรียญอีก สุดท้ายหนังทำรายได้ทั่วโลกไปมากกว่า 366 ล้านเหรียญ ทั้งที่ใช้ทุนสร้างแค่ 22 ล้านเหรียญเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นหนังในจักรวาล The Conjuring ที่ประสบความสำเร็จและทำเงินได้มหาศาลอีกเรื่อง อันดับที่ 3 It Chapter 2 It โผล่จากนรกภาค 2 ทำเงินเปิดตัวทั่วโลกไป 185 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
This meeting of the Losers Club has officially begun.
We can do this, but we have to stick together.
คุณอาจเคยหนีมันได้ตอนเป็นเด็ก แต่เมื่อโตขึ้น ความกลัวจะตามคุณกลับมาเสมอ นี่คือ It Chapter 2 ภาคปิดตำนานตัวตลกปีศาจเพนนีไวท์เรื่องราวจะเกิดขึ้นหลังจากภาคแรก 27 ปี เมื่อกลุ่ม Losers Club โตเป็นผู้ใหญ่ และต้องกลับมาเผชิญหน้ากับฝันร้ายในเมืองเดอร์ลี่อีกครั้ง ครั้งนี้เพนนีไวท์ไม่ได้หลอกแค่เด็ก แต่มันเล่นกับความกลัวลึกที่สุดในใจของผู้ใหญ่ ในแง่รายได้ It Chapter 2 เปิดตัวแรงสุดๆ ทำเงินเปิดตัวในสหรัฐอเมริกากว่า 92 ล้านเหรียญ และเปิดตัวทั่วโลกมากกว่า 185 ล้านเหรียญ สุดท้ายกวาดรายได้ทั่วโลกไปมากถึง 473 ล้านเหรียญ ถึงแม้ว่าเสียงวิจารณ์จะมีหลากหลาย มีทั้งดีและไม่ดี แต่ชื่อของ It ก็การันตีว่าคนดูพร้อมซื้อตั๋วเข้าไปเผชิญหน้ากับความกลัวอีกครั้ง อันดับที่ 2 It It โผล่จากนรก ทำเงินเปิดตัวทั่วโลกไป 189 ล้านเหรียญสหรัฐ
Here. Take it.
นี่คือหนังสยองขวัญที่สร้างจากนิยายของสตีเฟนคิง และมันประสบความสำเร็จแบบถล่มทลาย เรื่องราวเกิดขึ้นในเมืองเดอรี เมื่อเด็กๆเริ่มหายตัวไปอย่างลึกลับ และสิ่งที่อยู่เบื้องหลังคือสิ่งมีชีวิตในร่างตัวตลกเพนนีไวท์มันไม่เพียงแค่ฆ่า แต่มันเล่นกับความกลัวที่ลึกที่สุดในใจเด็กแต่ละคน หนังทำรายได้เปิดตัวในอเมริกามากกว่า 123 ล้านเหรียญ ทำรายได้เปิดตัวทั่วโลกไป 189 ล้านเหรียญ กลายเป็นหนังสยองขวัญที่เปิดตัวสูงที่สุดในเวลานั้น และสุดท้ายหนังก็ทำรายได้รวมทั่วโลกไปมากถึง 719 ล้านเหรียญ ทั้งๆที่ใช้งบสร้างแค่ 35 ล้านเหรียญเท่านั้น อิทไม่ได้แค่ทำให้คนกลัว แต่มันพิสูจน์แล้วว่า หนังสยองขวัญก็สามารถครองบ็อกซ์ออฟฟิศได้เหมือนกัน อันดับที่ 1 The Conjuring Last Rites คนเรียกผี พิธีกรรมครั้งสุดท้าย ทำเงินเปิดตัวทั่วโลกไป 194 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
Against the devil.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sanctus.
ถ้าการเรียกผีครั้งแรกคือการเปิดประตู และทุกคดีที่ผ่านมาคือการท้าทายปีศาจ ครั้งนี้คือพิธีกรรมครั้งสุดท้ายที่ไม่มีใครรอดกลับมา นี่คือ The Conjuring Last Rites บทสรุปของตำนานคนเรียกผี จากจักรวาลสยองขวัญที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก เรื่องราวพาเรากลับไปพบเอ็ดและลอเรน วอร์เรนในคดีสุดท้ายของชีวิต พิธีกรรมที่อันตรายเกินกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ไม่ใช่แค่บ้านผีสิง ไม่ใช่แค่คำสาป แต่คือการเผชิญหน้ากับความชั่วร้ายในระดับที่แม้แต่ผู้ล่าผีก็ยังหวาดกลัว ทันทีที่หนังเข้าฉาย The Conjuring Last Rites ถูกจับตามองในฐานะหนังสยองขวัญฟอร์มยักษ์แห่งปี 2025 ด้วยพลังของแฟรนไชส์ที่ทำรายได้รวมทั่วโลกหลายพันล้านดอลลาร์ การเปิดตัวของภาคนี้จึงพุ่งแรงและติดอันดับหนังสยองขวัญที่ทำรายได้เปิดตัวสูงที่สุดตลอดกาลทันที นี่ไม่ใช่แค่หนังผี แต่มันคือบทอำลาของจักรวาล The Conjuring และนี่คือ 5 อันดับหนังสยองขวัญที่ทำรายได้เปิดตัวสูงที่สุดตลอดกาล มันพิสูจน์ให้เห็นว่าความกลัวไม่เคยตกยุค และยิ่งหลอนคนก็ยิ่งอยากเข้าไปเผชิญหน้า บางเรื่องทำให้เรากรีดร้อง บางเรื่องทำให้เรานอนไม่หลับ และบางเรื่องทำให้เราจำมันไปตลอดชีวิต ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพราะเรายังมีหนังมาแนะนำให้ดูอีกเพียบ